สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Relationship ค่ะ มาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณในวันนี้นะคะ จากคลิปนี้ใช่ของคุณไหมนะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ ขอดูคำใบ้จากไพ่หน่อยนะ คำใบ้จากไพ่นิดนึง คำใบ้จากไพ่ เป็น ความสัมพันธ์ที่ยังดูไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ หรือในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ คุณและเขามีปัญหากันอยู่ก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยไปเจอกับคนที่ปิดกั้นความรู้สึกของตัวเอง ไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองนะคะ มีกำแพงในเรื่องของความรักก็ได้ รักโลเลนะคะ ก็มีคนที่แบบ มีตัวเลือก มีสิทธิ์เลือก มีตัวเลือกอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย สับสนนะคะ เป็นความรักที่ทำให้เรารู้สึกสับสนก็ได้นะว่า เอ๊ะ ตกลงจะยังไงนะคะ หรือเขาเป็นคนที่สับสนในตัวเองก็ได้เช่นกันเนาะ ตัวตลก บางทีเรารู้สึกว่า เอ๊ะ เราเป็นตัวตลกสำหรับเขาไหมนะคะ เขาจริงจังไหม หรือแค่ ขำๆเนาะ มีคนที่ ปกป้องตัวเอง หรือว่า คนที่แบบว่า คนที่ จะอธิบายยังไงดี บางทีการที่ปกป้องตัวเองก็ทำให้ตัวเองไม่มีใครได้เช่นกันนะ ช่วงนี้คุณ มีปัญหากันไปก็ได้นะ แล้วก็รอเวลาที่จะ ขอโทษขอโอกาส รอเวลาที่จะคืนดีกันก็ได้นะคะ หรือบางคนเคยมีปัญหากันไปกลับมาคืนดีกันอีกก็ได้เช่นกันเนาะ มีคนที่แบบนิ่งเงียบเย็นชานะคะ เหมือนก้อนหิน ประมาณนี้ อันนี้เป็นคำใบ้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักของคุณกัน ว่าเป็นยังไง ขอดูสถานการณ์ความรักของคุณก่อนนะคะ เป็นยังไง หนึ่งเหรียญนะคะ พลังงานชาวธาตุดิน ธาตุลม เป็นความรักที่ มีการเสียความรู้สึกกันไปแล้วอะ รอการเริ่มต้นใหม่ รอการมาง้อ รอการมาเยียวยาความรู้สึกของกันและกันอยู่ก็ได้นะคะ ในเวลานี้ มีความคิดถึงให้กันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วอะนะ ต่างคนต่างอยู่ แล้วก็รอเวลาที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจก็ได้นะคะ พลังงานขึ้นมาประมาณนั้น ยังเป็นคนสำคัญของกันและกันอยู่ มีคนที่ยังรักอิสระมากๆนะคะ และอีกคนนึงต้องการความจริงจังความชัดเจน อะไรอย่างนี้แล้วด้วย ยังไงอีก ตอนนี้น่าจะคิดถึงกันนะคะ หลังจากที่มีประเด็นกันไป ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ช่วงเวลานี้นะ แต่ก็ยังเป็นคนสำคัญของกันและกันอยู่ ยังไม่ได้ไปไหน ยังไม่ได้ move on ยังไม่ได้มีใครนะคะ ไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนเลย อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือเขาก็ได้นะ ที่แบบว่ายังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใคร ต่อให้อยู่คนเดียวก็ใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ แต่ ก็ยังมีความรู้สึกว่าให้ความสำคัญ ของกันและกันอยู่ ประมาณนั้นเนาะ น่าจะมีปัญหากันไปละนะคะ ขึ้นไพ่ Tower เนาะ มาดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ธาตุไฟ ธาตุน้ำ นกว่าเขาอยากคุยกับคุณแหละ ติดที่เขาไม่กล้าด้วยนะ ขึ้นไพ่5ดาบ เขาไม่แน่ใจว่าคุณยังรักเขาไหม เขาส่องคุณแล้วก็ยัง คิดถึงคุณ สนใจเรื่องราวของคุณอยู่ นกรู้สึกว่าเขาอะคิดได้ด้วยนะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณนะ คิดได้ว่าเขารักคุณ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการแบบถอดใจหรือว่ายอมแพ้กันไปแล้วก็ได้นะคะ ในบางท่านบางคนเนี่ยมีคนไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ เขาเสียใจค่ะ เขาคิดถึงคุณมาก เขายังรักคุณค่ะ เขาไม่แน่ใจ เขาคิดว่าคุณตัดเขาไปแล้วอะ เขารอดูสถานการณ์ ว่าคุณจะติดต่อเขามาไหม เขาคิดหนักเกี่ยวกับเรื่องของคุณจริงๆค่ะ ค้างคานะคะ เป็นความรู้สึกที่ค้างคา แล้วก็ฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณมากๆเลย นกมองว่าเขาอยากจะพยายามอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะได้พูดคุยกับคุณ อีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้เป็นคนไกลได้นะคะ เจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะ เป็นคนที่มีอำนาจในการสั่งการได้ค่ะ ต่างชาติได้ด้วยเช่นกันนะคะ ธาตุดินขึ้นมาเนาะ เขาโหยหาคุณมากๆ คนคนนี้ นกว่าในช่วงเวลานี้เขาคาดเดาคุณไม่ออกเลยว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาในเวลานี้ แต่ตัวเขาเองเนี่ยยังอยากที่จะสานต่อความรักครั้งนี้นะคะ ยังอยากพูดอยากคุยอยากสื่อสารอยากปรับความเข้าใจกับคุณ แล้วก็เดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ค่ะ ตัวเขาเองยังคิดถึงคุณอยู่มาก เขารอการติดต่อสื่อสารจากคุณมากๆเลยนะคะ และเขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณจบกับเขาไปแล้วหรือยัง หมายถึงว่าคุณอาจจะ เดินต่อกับชีวิตของตัวเองได้แล้ว คุณยังต้องการเขาอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่แน่ใจเลยนะคะ เขาคิดถึงคุณอยากเข้าหาค่ะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขามีความไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณอยู่เหมือนกัน แต่เขาจะรวบรวมความกล้านะ เพื่อที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ คุณและเขาเป็นรักต่างวัยได้นะคะ หรือว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายทหารราชการตำรวจนะคะ เป็นหมอเป็นแพทย์ได้ด้วยเช่นกันนะ มีพลังงานของชาววันอาทิตย์ ชาววันจันทร์ขึ้นมาค่ะ โอ้ คนคนนี้ยังไม่ไปไหนจากคุณจริงๆค่ะ เขายังคิดหนักเกี่ยวกับเรื่องของคุณมากๆ แล้วก็ส่องคุณด้วยนะคะ คนคนนี้ มาดูซิว่าเขาจะทำอย่างไรนะคะเดี๋ยวขอดูพลังงานความรู้สึกของคุณก่อนนะ ความรู้สึกของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้ค่ะ คุณก็คิดถึงเขานะคะ เขายังเป็นคนสำคัญ ที่อยู่ในใจของคุณเสมอ อุ๊ย ทำไมพลังงานคล้ายๆกันเลยอะ ก็รอการติดต่อสื่อสารจากเขาเช่นกันนะคะ ตัวคุณเองนี่นิ่งเงียบแล้วนะ ในเวลาเนี้ย คุณเฝ้าดูเฝ้ามองสถานการณ์อยู่ว่า เอ๊ะ เขาจะทำยังไง จบแล้วจริงๆไหมนะคะ แล้วก็ยังคิดถึงนั่นแหละนะ ตัวเราเองก็ยังคิดถึงเขา เราขออยู่ในพื้นที่ของตัวเองดีกว่านะคะ รอดูว่าเขาจะทำอะไร คุณน่ะพร้อมให้โอกาสเขานะ นกรู้สึกว่ายังพร้อมที่จะให้โอกาสซึ่งกันและกันอยู่ มีชาววันเสาร์นะคะ คนที่เป็นครูบาอาจารย์ได้ด้วยเช่นกันนะ มาดูว่าเขาจะทำอย่างไรนะคะ action ของเขา โอ้ เขาจะติดต่อมาค่ะ เขาจะติดต่อมาหาคุณแน่นอนเลย เพราะว่าเขายังอยากที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ นกยังไม่เห็นว่าเขาจะไปไหนจากคุณนะ อาจจะช้านิดนึงในการติดต่อสื่อสารมา แต่คุณก็ยังเป็นคนที่เขารักอยู่เสมอนะคะ เขาจะติดต่อมาค่ะ เขาอยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณ เขาทนความคิดถึงคุณไม่ไหวอ่ะ แม้ว่าเขาจะไม่มั่นใจก็ตามนะว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า เขาไม่รู้แต่เขาจะติดต่อมา เขาอยากกลับมานะคะ เขายังไม่อยากที่จะจบ กับคุณ เขาตัดใจจากคุณไม่ได้ ไม่เคยที่จะตัดใจจากคุณได้เลยนะคะ บางคนอยู่ในสถานการณ์ที่ เป็นเราสามคน เป็นในเรื่องของรักซ้อน มีพันธภาระอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ในบางกรณีนะ เขาก็จะกลับมานกมองว่าไม่ว่าจะอยู่ในสถานะ แบบไหนนะคะ คนคนนี้ยังรักคุณแล้วก็อยากกลับมานะคะ แนวโน้มก็คือเขาจะติดต่อคุณมา เพราะว่าเขา คิดแล้วอ่ะ เขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปได้ ถ้าเขาไม่ทำอะไร เขาอาจจะต้อง สูญเสียคุณไปจริงๆอ่ะนะ ซึ่งเขาไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า แนวโน้มหรือว่า ขอให้ไพ่สรุปเนาะ แนวโน้ม สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ คิงถือเหรียญ ชาวราศีตุล ได้กลับมาเคลียร์ใจกันจริงๆด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบ่อยมากนะคะ ไพ่สามดาบ ในกรณีที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่าคุณอยู่ในลักษณะของรักซ้อนเนี่ย ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะ การกลับมาของเขาก็คือ เขาก็ยังให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ เขายังอยากที่จะมีคุณอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ลับๆของเขานะ แต่ถ้าสำหรับคนที่เขาไม่ได้มีใครเนาะ ไม่ได้เป็นสถานการณ์รักสามเศร้าเนี่ย นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาน่ารักกับคุณมากขึ้น เขาดูจริงจัง ดูมั่นคงกับคุณมากขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความรักครั้งนี้นะคะ เขารู้สึกหวงแหนคุณ ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป เขาจะตัดสินใจที่จะจริงจังในความรักครั้งนี้มากขึ้นนะคะ นกมองว่า ความรักของคุณกำลังจะชัดเจนมากขึ้นนะ เขากลัวว่าคุณจะไปจากเขาจริงๆอะค่ะ โอเค แม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะมีคนไม่เห็นด้วย อาจจะยากนะคะ มีอุปสรรคใดๆก็ตาม คนคนนี้เขาตัดสินใจที่จะรักคุณนะ ตัดสินใจที่จะจริงจังมากขึ้น ชัดเจนกับคุณมากขึ้น นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นแนวโน้ม ความสัมพันธ์นี้นะคะ เนาะ ก็มองว่าคุณยังเป็นคนที่สำคัญแล้วก็มีค่ากับเขามากๆ เพราะฉะนั้นเขาน่าจะทำอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ หลังจากนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ